ยมเด้อ
Three,
Two
two, one.
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ซึ่งเป็นเดือนของเอ่อวันแม่ของเมืองไทยเนาะข้าน้อยแมมภาวดี แล้วก็
อ่าวิกกี้
วิกกี้แล้วก็ญาติธรรมทุกๆท่านเนาะตอนนี้คุณผู้ชมกำลังให้เกียรติติดตามเนาะตะลุยออนทัวร์ข้าน้อยพาท่านผู้ชมมาทัวร์บุญ เป็นเดือนแม่ก็เลยว่า แม่เอเวกี้ก็จากไปสวรรค์แม่ข้าน้อยจากไปสวรรค์เฮาบ่มีแม่เฮาก็เลยเฮ็ดบุญหาแม่ โดยที่บุญจะมีได้หรือบ่ได้ต้องอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังเมื่อนี้ข้าน้อยมีตัวแทนต่างหน้าวัดลาว วัดลาวขันติธรรมาราม แล้วก็วัดขันติวัดเอ่อวัดเอ่อถนนสิบสี่วัดหนึ่ง
พุทธมิสัย
วัดพุทธมีไซอ่าถ้าจะเป็นไปได้เนาะให้เจ้าภาพเพิ่นเป็นคนเว้าดีกว่า ก่อนอื่นเขาน้อยมื้อนี้ตางหน้าของสถานีทีวีลาวของเราเนาะซึ่งเป็นเป็นมื้อดีอีกคือว่าเพิ่นมาแต่งตั้งมาแต่งมามามาเกินว่ามาก่อตั้งแบบว่าจัด grand opening เนาะถือว่าเป็นมื้อดีของเราเป็นบ่เออเมื่อกี้
แม่นละ
เป็นสถานีลาวมานิมา ยู เอส เอเนาะก่อนอื่นก็ให้พี่วิกกี้เนาะเป็นเจ้าบ้านกล่าวอย่างจักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะแนะนำว่ามีผู้ใดแน่มื้อนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังมีแต่ผู้สำคัญขอเชิญเออวิกกี้เว้าก่อนเนาะ
ยู เอส เอ วันนี้ก็ขอบใจหลายพี่น้องเบิ่งรายการที่ว่าพวกเขา grand opening จากอ่าอ่าลาวมานิมาทีวี
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ เพราะว่าเพิ่นก็มีพี่มีน้องทั้งเมืองลาสเวกัสเพิ่นมาทำบุญมื้อนี้ก็ขอบอกขอบใจทีมงานของน้องแหม่มแล้วก็ยังเอื้อยแพงพันแล้วก็ย่ายเวียงเพิ่นเอากองบุญมาให้เอื้อย
มื้อนี้เฮาสองคนเฮ็ดบุญให้แม่เอาซี่ซะเอื้อวิกกี้อยากจะขอท่านผู้ชมไปฮู้จักทุกพอเพิ่นอายุเก้าสิบปลายเนาะอ่าขอเชิญพออันพ่อบุญเนาะให้พรลูกหลานมื้อนี้ลูกหลานเฮ็ดบุญให้แม่แล้วก็พ่อปกติพ่อสิบอกเป็นงานไซเดอร์
แม่น
จะเป็นเทื่อแรกมื้อนี้มื้อแรก
เขาส่งปีเลย
อ่าขอเชิญพ่อให้คำโอวาทหรือว่าลูกหลานนะคะเนาะบ่เป็นอย่างพ่อจากใจจากใจพ่อบุญจากใจ
เอาเพราะจักใจเลยแหละ
เอามื้อนี้ขอจุดติดเกียรติที่ว่าลูก
เอาแห้งหน่อยนึงพอ
กรุณามาให้เป็นพ่อแล้วก็เป็นผู้ให้โอวาทน้อยหนึงดีใจหลายที่ว่าได้มาร่วมบุญนำลูกทั้งสองเป็นกินทานหาแม่ แล้วก็ขอให้พลากุศลอันนี้ จงหอดจงถึงผู้สิ้นไปหั่นน่ะได้รับพลากุศลอันยิ่งใหญ่ที่เฮาได้รับลูกที่กตัญญูกตเวทีได้ดีเสมอ ขอให้ทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันะสุขะพละจงมีแก่เจ้าทุกเมื่อทุกยามทุกเวลาหน้าที่เถิด
แล้วก็ลำดับต่อไปพี่น้องเนื้อไหนๆสถานีลาวของเรานี้จะเกิดขึ้นในสังคมลาวจะขาดไม่ได้
อยู่ลาสเวกัส
อยู่ลาสเวกัสเนาะอยากจะเชิญอ้ายสาลีก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นกรรมการพุทธวิสัยเนาะ
วัดพุทธวิสัย
สบายดีเด้ออันนี้มันตั้งหน้าให้แก่อ่าวัดลาวพุทธมิไซเนาะอ่าอยู่เมืองลาสเวกัสเฮาก็มีสองวัดเนาะก็สังคมลาวเฮาก็ไปมาหาสู่กันเนาะก็ดีใจที่ว่าได้มาร่วมในงานมื้อนี้เนาะก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่อ่าพวกเจ้าอุทิศให้ให้แม่ก็ให้พระ